สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรายงานสภาพอากาศวันนี้ ขอคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหากเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพยากรณ์อากาศ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ครับ ประเทศไทยยังคงมีอากาศครึ้มฝนฝนตกต่อเนื่องลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยครับ เนื่องจากร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านเมียนมาตอนบนภาคเหนือตอนบนและประเทศลาว ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ตอนบนภาคใต้และอ่าวไทยตอนบนครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณมีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วยครับ และพายุไต้ฝุ่นทกซูรี่บริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ จะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หลังจากนั้นจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปพื้นที่ดังกล่าวโปรดตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางไว้ด้วยครับ สภาพอากาศในแต่ละภาคครับ ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ น่านอุตรดิตถ์ตากพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว สิบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามขอนแก่นร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม ถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว สิบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรี ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรี ระยองจันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรครับ ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม ถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม ถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ